ช่วงนี้ก็ฝนตกอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ ก็จะ น้ำแบบเยอะหน่อย เยอะเลยล่ะค่ะ ไม่หน่อยเลย กำลังจะล้นแล้วนะคะ แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กก็ พาเพื่อนๆนะคะ มาลงตรวจแปลง เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะคะ ของข้าวเหนียวหอมกุสุมา นะคะ เวิ้งเนี้ย เห็นไหมคะ อ่า อ่า เพื่อนๆเห็นไหม เวิ้งเนี้ย มันจะเป็นหย่อมอยู่ประมาณเนี้ย มันจะไม่ค่อยงามนะ มันจะแกรนๆหน่อย แต่ว่า อันเนี้ยตุ๊กปลูกแต่กุสุมา นี่ก็คือขยาย ขยายจาก ต้นกล้าห้าต้นนะคะ ห้าต้น แล้วก็ปีที่แล้วปลูกใส่กะละมัง แต่กอได้มีแค่หนึ่ง หนึ่งต้น สองต้น แล้วก็กะละมังที่งามหน่อยมีแค่กะละมังเดียว แต่กอประมาณห้าต้น ที่เหลือตุ๊กก็เก็บเมล็ดหมดเลย เก็บเมล็ดแล้วก็เอามาเพาะ ตอนเพาะ ก็มีหนู หนูนาช่วยคัดก็คือมันเหลือแค่นี้ค่ะ ต้นกล้าที่ขึ้นมันเหลือแค่นี้ก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงแปลงเล็กๆ แปลงนี้เป็นแปลงศึกษาเมล็ดพันธุ์นะคะ อ่า ด้านนู้น ข้าวตัวอย่างเราอยู่ด้านนู้นนะคะ เอฟ สาม แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือเอากุสุมา เหนียวหอมกุสุมามาลงเพื่อทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ไม่ได้ใกล้ใครนะคะ ติดคลอง แล้วก็มี เอ่อ อะไรอ่ะ นะคะ มีแตงโมเห็นไหมคะ ริบแลบริบแลบตรงนั้น แล้วก็จะมีเป็น อดอกซ่อนกลิ่น มันไม่ผสมพันธุ์กับข้าวกุสุมาแน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็เหลือแค่เรามาคัดว่าเราจะเอาคุณสมบัติยังไง หลักๆแปลงนี้นะคะ ที่ดินที่บ้านไร่รู้คุณอย่างที่เพื่อนๆรู้กันที่ตุ๊กเคยบอกทุกๆคลิปนะคะว่าเป็นพื้นที่ดินเค็มน้ำเค็ม อ่า พื้นที่ดินเค็มน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นตุ๊กก็จึงพยายามเลือกพันธุ์ข้าวที่มันทนต่อสภาพดินและน้ำแบบนี้ได้นะคะ ดินเค็มน้ำเค็มนะคะ ฉะนั้นพันธุ์ข้าวที่นำมาลงปลูก หรือคัดเลือกหรือพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาโดยเฉพาะก็จะทำให้เขาปรับตัวกับสภาพดินนาขี้เอียดได้ดีนะคะ ให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เพิ่มให้ผลผลิตที่ดี เพราะว่าในภาคอีสานเนี่ยไม่เอาทั้งภาคไม่เอาทั้งภาคหรอกเอาแค่ละแวกเนี้ยค่ะ เนี่ยที่ดินใกล้ๆตุ๊กเนี่ยตามริมห้วยนะคะขนาบไปตามห้วยมันข้างหลังมันจะเป็นห้วยเนาะขนาบตามห้วยเนี่ยเป็นที่ดินเค็มทั้งหมดเลย อ่า ที่ดินเค็มทั้งหมดปลูกต้นไม้ก็ปลูกไม่ขึ้นปลูกอะไรก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็เลย มีความตั้งใจว่าในเมื่อมันปลูกข้าวได้ทำยังไงถึงจะมา เพิ่มศักยภาพของข้าว ตุ๊กก็มาหาวิธีแล้วก็เนี่ยแหละค่ะทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเป็นเป็นนาอินทรีย์ดินขี้เอียดโดยเฉพาะเลย นี่นะคะก็จะมาตรวจแปลง เนี่ย มันจริงๆปักดำพร้อมกันหมดแต่มันจะมีเวิ้งเนี้ย มันจะเค็มหน่อยมันเป็นทุกปีค่ะ เป็นทุกปีนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะคัดเราเราทำเองเราจะรู้ว่าตรงไหน อ่ามันมีความเค็มมากเป็นดอนขี้เอียดเราก็จะ ไปดูเลือกดูว่า ต้นข้าวหรือกอข้าวอ่ะโซนนั้นต้นไหนที่มัน ที่มันเติบโตดีแล้วมันแข็งแรงดีนะคะ นี่นะคะ หญ้าที่ไม่เอาออกหมดเอาไว้เพราะว่า อ่าในนี้มันมีปลากินพืชมันมีกุ้งแล้วมันมีหอย นะคะอยู่ในนี้ที่ตุ๊กค่อยๆจับมาใส่เนาะ แล้วก็ตามข้างๆนั้นมันก็มันจะ มันจะงามหน่อย มันได้ปุ๋ย ได้ดินปุ๋ยจากปลูกต้นไม้บนบนบนคันนะคะแล้วไหลลงมา แล้วก็จะมีเวิ้งนี้นี่ตรงนี้ ที่มันต้นจะเตี้ยๆหน่อย ที่เหลือก็ ก็งามดีนะคะอันนี้ก็คือปีนี้เทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ยแตกกอดีมากนะคะ ปีนี้ผลผลิตก็คือการแตกกอดีมากและในน้ำก็จะมี สาหร่ายนี่ เต็มเลย เนี่ยสาหร่ายแบบเนี้ยถ้ามันขึ้นเต็มช่วงที่ข้าวกำลังแตกกอนะคะมันจะขึ้นเต็มพื้นเลย แล้วถ้าขึ้นช่วงนั้นน่ะ ข้าวมันจะแตกกอไม่ได้นะคะแปลงนี้ตุ๊กทดลองทำแบบ ขังน้ำไม่สูงอะค่ะขังไว้ไม่เกินห้าเซน แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งแต่แต่แปลงดินแบบนี้มันจะแห้งแบบแตกระแหงเหมือนที่เขาแกล้งข้าวภาคกลางไม่ได้นะคะ ข้าวมันจะตายเอียด พอมันมันเริ่ม เริ่มแห้งได้แบบเราคิดว่ามันมันหมัดหมาดแห้งแบบเหนียวเหนียวนิ้วจิ้มแล้วไม่นิ่มดินไม่นิ่มแล้วอ่ะให้รีบเอาน้ำเข้าแต่ไม่ต้องเอาเข้าเยอะค่ะเข้าประมาณสัก ไม่เกินสิบเซนห้าเซนประมาณนี้นะคะเอาเข้าบ่อยๆอันนี้อันนี้ทำ ถ้าแดดไม่แรงเอาเข้ารอบนึงมันก็อยู่ได้สองสามอาทิตย์อยู่นะคะมันเป็นดินเหนียวเนาะ มันอยู่ได้เกือบเดือนอยู่ แต่ว่าถ้าแดดแรงๆมันก็จะ น้ำมันก็จะแห้งไว เราก็จะเติมเข้า เติมไม่ยากนะคะ เพราะว่า ในเนี้ยตุ๊กสูบน้ำออกเนาะ ระดับน้ำคลองมันก็จะสูงกว่า ตุ๊กก็ค่อยๆปล่อยเข้าเรื่อยๆอะค่ะ เนาะ อันนี้นี่ตรงนี้จะงามหน่อย มันก็จะมีบัวมีอะไรนะคะ นี่ค่ะ แต่กอดีอยู่นะ ทรงกอก็สวย ทรงกอจะเป็นรูปตัวยูนะคะ ก็แต่กอไม่ได้แบะออกมากเนาะ อ่ะ ผักอีฮีน เอาไว้เยอะเดี๋ยวมันจะขยาย เนี่ยค่ะ แต่ก็ดีอยู่นะ นี่ดู แต่ว่าข้าวพันธุ์นี้นะคะ บอกไว้อย่างหนึ่งเวลาเราเดินเข้าแปลงเนี่ย เราต้องห่อดีๆ ใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาวแล้วมันคัน <laughs> คันคายมากเลย อ่า เท่าที่สังเกตสายพันธุ์ข้าวที่ เป็นพันธุ์พัฒนาจากท่านอาจารย์ตุหลางนะคะ พันธุ์ไหนที่แบบ อร่อยหอมๆเนี่ยมันจะคันคายมากๆเลยนะคะ <laughs> นี่แล้วก็จะมีโซนนี้เนาะ โซนนี้ก็จะแตกกอดีหน่อย แต่ว่าโซนนี้ตุ๊กไม่ได้เก็บพันธุ์นะ ตุ๊กจะเกี่ยวกิน เพราะว่ามันติดกับข้าวพันธุ์อื่น นะติดกับข้าวสายพันธุ์อื่น เราจะไม่เกี่ยว เราจะไม่เก็บพันธุ์ช่วงนี้นะคะ สามสี่เมตร เราจะไปเก็บพันธุ์ช่วงนู้น จากตรงกลางแปลงไป แล้วก็ไปเลือกว่า จะเอากอไหนไว้ทำพันธุ์ ตัวนั้นเราจะปล่อยให้สุกแก่เต็มที่จนเมล็ดเขาเปลี่ยน เปลี่ยนจากสีออกชมพูม่วงๆอ่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลเนาะ แต่ถ้าโซนไหนที่เราเกี่ยวกิน อ่า เพื่อให้มันนุ่มอ่ะนะคะ ให้มันนุ่มนานแล้วหอม เราก็จะ อ่า เก็บช่วงที่ตรงโคนเขายังเป็นสีชมพูออกม่วงๆอ่ะนะคะ แล้วก็ตรงปลายเขาเริ่มใส เริ่มออกสีน้ำตาลนะคะ เกี่ยวระยะนั้นแหละนะคะ ข้าวมันก็จะหอมแล้วก็นุ่มนะคะ นี่ผัก ผักอันเนี้ยผักโขบเหมเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ ปีแรกๆไม่ค่อยมีนะ มันเพิ่งขึ้นปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ค่ะเต็มเลย ที่อื่นเขากินนะ แต่ตุ๊กไม่เคยกิน แต่มันกินได้ นะคะ นี่ผักโขบเหม เต็มเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้ถอนออกเยอะแล้วนะคะ ตั้งแต่เขาเล็กๆ คือมันแน่นเกินไป แล้วก็ ข้าวเราจะโตไม่ได้เนาะ เราก็ถอนออก แล้วก็นอกจากข้าวในนี้นะคะ นี่สาหร่ายข้างล่างนี่เต็มเลยนะคะ เนี่ยถ้าเอากุ้งมาปล่อยเยอะๆ ปลากินพืชเยอะๆ น่าจะชอบเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย เต็มเลย เดินมาสาหร่ายเต็มเลยนะคะ เขาเรียกสาหร่ายไม่รู้ อะไรไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้จัก นะคะ แล้วก็จะมีพวกผักพายนะคะ ผักพายนี่ก็ได้เก็บกินบ่อย นะคะ เนี่ยผักพาย ผักขบเหพวกเนี้ย มัน มันค่อนข้างที่จะรบกวนข้าวเรานะคะ คือถ้ามันอยู่ใกล้กอข้าวเนี่ย เราต้องถอนออก คือตุ๊กถอนออกหลายรอบแล้วแหละ แต่อันนี้ก็ปล่อยไว้บ้างเนาะ เพราะว่ามันมี ปลา มีหอย มีอะไรให้มันได้หลบได้อาศัย ให้มันได้ออกไข่ ก็เลยเก็บไว้ นี่นะคะ อ่ะ ก็ มันอยู่ใกล้หูใกล้ตานะคะ แปลงนี้ก็จะเดินตรวจตรวจได้บ่อยๆนะคะ นี่ นี่เราปักไม้ไว้อยู่ แนวตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปนู่น เราไม่เก็บเมล็ดพันธุ์ อ่าเราจะเก็บเฉพาะช่วงนี้ไปนะคะ นี่นะ อันนี้เห็นไหมคะว่ามันไม่ติดกับข้าวพันธุ์อื่นนะมันเป็นคลอง เนี่ยเราเก็บได้ อันนี้ถ้าเราทำเมล็ดพันธุ์แบบนี้มันจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็พอตอนเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เราจะมาเลือกอีกทีว่า ดูดูทรงกอ ดูรวงแล้วก็ชิมดูค่ะ ชิมดูว่าอันไหน ตัวไหนที่มันหอมลักษณะ เด่นประจำพันธุ์มันอันไหนที่ยังอยู่ครบนะคะ เราก็จะเลือกตัวนั้นไว้นะคะทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นพันธุ์ข้าวที่ ออกไปจากมือเราแล้วก็ค่อนข้างที่จะ พิถีพิถัน ในการกว่าจะได้เมล็ดพันธุ์เนาะค่อนข้างที่จะพิถีพิถัน ดังนั้นเราก็เลยมีราคาที่ ที่ค่อนข้างที่จะอัพขึ้นมาจากการทำข้าวแปลงรวมนะคะ อันนี้ตุ๊กก็จะมีแบ่งให้ แบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่สนใจข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวเยอะมากน้อยแค่ไหนก็จะรู้อีกทีตอนเก็บเกี่ยวนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไว้ใช้เองหลักๆคือ ทำทำพันธุ์เพื่อ เอาไว้ใช้เองต่อพันธุ์เองแล้วก็มีเหลือขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็แบ่ง จำหน่ายให้กับเพื่อนๆคนที่สนใจนะคะ จริงๆหญ้าพวกนี้ถ้ามันอยู่ในแปลงเดี๋ยวมันก็ตายเนาะถ้าเป็นนาหวานเขาตัดใบข้าวแล้วเขาถ้ามันขึ้นอีกเขาก็ปล่อย ปล่อยแล้วให้มันตายเดี๋ยวมันก็ตายมันมีอายุของมันนะคะ นี่เริ่มคันแล้ว นี่นะคะ โซนเนี้ยมันยังงามปีที่แล้วที่ลงเหนียวดำอสิตะก็งามโซนนี้แหละงามแบบนี้แล้วช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอมกุสุมาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเดินตรวจดูเรื่อยๆช่วงนี้ก็อันนี้มันผ่านโรค โรคอ่ากับใบแห้งมานะคะนี่ฟื้นแล้วน้ำมาเยอะแล้วนะคะ ก็ที่เหลือก็คือ รอดูพัฒนาการของเขารอดูช่วงที่ อ่าเขาเริ่ม เริ่มกระถางประทูเริ่มตั้งท้อง เกสรเริ่มบานเป็นยังไงแล้วก็ที่ยังไม่เปิดจองเพราะว่า กลัวว่าจะเป็นเหมือนปีที่แล้วคือพอออกรวง แล้วรวงใกล้โน้มใกล้แก่ค่ะรวงโน้มแล้ว ก็ยังไม่เห็น ว่าโดนทำลายจากหนอนกอนะคะแต่พอรวงโน้มแก่ขึ้นมาได้ประมาณ เกือบ เกือบถึงกลางรวงแล้วอ่ะ หลังจากนั้นคือขาวเลยค่ะ เป็นหนอนกอเลยทำให้เราไม่ได้ ไม่ได้ข้าวเนาะ ได้นิดเดียวค่ะ พอมาเลือกแล้วก็ได้พันธุ์ข้าวนิดเดียวทีนี้ปีนี้ก็เลย เดี๋ยวให้จนกว่าจะเกี่ยวเสร็จนะคะ ถึงจะเปิดจองว่ามีเยอะมีน้อยแค่ไหน ตอนนี้ยังไม่ไม่เปิดจองก็เพื่อนๆก็ดูพัฒนาการ ของข้าวไปพร้อมๆกันกับตุ๊กนะคะ ดูไปพร้อมๆกันแล้วค่อยแล้วค่อยมาว่ากันว่ามันเหลือเยอะเหลือน้อยมันได้เยอะได้น้อยแค่ไหนเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด เปิดจองอีกทีตอนนู้นล่ะค่ะ นวดเสร็จเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวนาปีเรายังไม่ต้องรีบจองก็ได้ค่ะ มันเป็นข้าวนาปีแล้วก็กว่าจะได้ กว่าจะได้ปลูกอีกทีก็นู่นน่ะกลางปีหน้านะคะ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะข้าวเหนียวหอมกุสุมา ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับแม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ